ได้เงินเป็นกระสอบไปตั้งวันออกก็ฮือได้หัวคำแดงได้แก้วแหวนเพชรเม็ดสีแดงแดงไปไหนคนก็แย่งแปลงแสงมา
มาต่ออีกทีมงานแล้วกันครับอีกหนึ่งล้อครับผม ทีมงานที่6ครับผม โอ้
มียศมี
เสียงกลางของอาจารย์จิ๊บ
คนฮักทั่วไป
FJ จาก
เดินไปตั้งใด
คำชะอีด้วยครับผม
มีคนไหวคนกราบการงานหน้าที่บารมีอำนาจมีโชคมีลาภหลั่งไหลมาสู่
8 ใบครับ
นารีสุขภาละวันนะผ่องศรีใจยะดิถีโชคดีปีใหม่
ตู้เบสเป็นซับเบิลนะครับ ตู้ละ2ดอกครับ เสียงกลางของอาจารย์จิ๊บได้มาเฉิดฉายถึงภาคเหนือแล้วตอนนี้นะครับผมไม่ธรรมดาครับผม เดี๋ยวไปดูข้างหลังครับ FJ 1235ครับ8ใบครับส่วน แถวล่าง4ใบน่าจะเป็นของใครไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อน โอ้ อาจารย์สวัสดีครับ
ได้แต่งตัวถ้าคุณบองดํา <laughs> สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผม อ๋อตู้เบสเป็นสูตรอะไรครับอาจารย์
ตู้ปรับเสียงครับ
ปราบเซียน ดอกของอะไรครับอาจารย์
นี่มัน อ๋อคันนี้ครับคันนี้อินทนนท์
ดอก อ๋อ แล้วทำไมได้ไปได้เสียงกลางของอาจารย์จิ๊บมา
เนี่ยก็เห็นนั่นก็ของสุวิทย์อะสุวิทย์ชัยโยธา
อันนะ อ๋อคุณสุวิทย์อันนะ แล้วตัวแถวล่างนะเป็นกี่นิ้วเนี่ย
18 นิ้วหมดนะครับ
ไอเสียงกลางนะครับเสียงกลาง
15
15โอ้
แล้วก็สั่งเพิ่มรอเงินก่อน
FJ นะเดี๋ยวก็สั่งเพิ่มป่ะ
สั่งเพิ่มให้อาจารย์นะครับ
ขับเบสกี่แท่นเนี่ย
แปดครับ
ขับเบส8แท่นวอเทคหมดเลย ส่วนเสียงกลางก็จะเป็นของฝั่งนู้น
คุณสุวิทย์อ่ะ
เดี๋ยว พาไปดูอาจารย์อยู่ไหนครับอาจารย์
นี่หางดงนะครับ
อยู่หางดงหางดงไอ้ฮอดบ่หรือหางดงอำเภอหางดง
หางดงอำเภอหางดง
อำเภอหางดงเนาะครับผมทีมงาน
งานอมตะครับ
อมตะนะ นี่ครับอมตะครับผม พร้อมและจวดเลยอาจารย์ครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นครับ ทีมงานอมตะครับผม มาทุกปี นี่ครับ ขับเบสจะเป็นวอติก 2004 1 2 3 4 5 6 7 7 แท่นสำรอง1ครับผมขับกลางก็จะเป็นPHD ของอาจารย์เบียร์ครับสวิตชัยโยธานะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆซูม นี่ครับ นี่คือระบบของอมตะนะครับผม แจม ไมค์ก็จะเป็นไมค์ชัวร์ครับผม Cross DBX PA ครับ PA 2นะครับ ไมค์ก็จะมีของ TA IT Acoustic ครับ แล้วก็ไมค์ช่วย AD4D ครับ อาจารย์เครื่องปั่นกิโลนี่
วันนี้เอา90มา100 กิโลเข้ามาน่ะ
100 กิโล มาแล้วบอก
ของไปจอดนะกะ
ไปจอดอยู่ไหน
เนี่ยกะรถแห่ไปจอดนะกะเพื่อเป็นเจ้าของเครื่องปั่นหรอก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เจ้าเขามา
อ๋อ
ยัง แล้วก็บอกไป
ครับครับเอาเลยครับ ไม่เป็นไรครับผมนะ ก็เป็นอีกหนึ่งนะที่มาที่จอมทองมาทุกปีอะเนาะ
นี่มาปีแรกเดียว
เอาปีแรกป่ะ
มันนั่นครับ
ปีนี้ปีแรกนะ
เดี๋ยว
ปีที่แล้วไม่ได้มาเหรอ
เดี๋ยวที่แล้วมันจะมาครับ
อ๋อปีนี้ปีแรกเอา ข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยละกันครับผมนะ อันนี้ก็เป็นปีที่2ที่ผมเพิ่งได้มาครับผม ดูทีมงานเขาทำงานข้างหน้า
น้องลืม
โอ้
ความรักต้องแก่
มีทอมโมฮอคด้วย นี่ครับตัวนี้เด็ดมากครับจำปาทองครับจำปาทองภาพยนตร์ใช้อยู่ ตัวนี้ฮะแต่นี้น่าจะเป็นของแท้ครับเพราะงานสวยครับ เสียงดีนะครับเสียงกลางตัวนี้ครับผมนะ ถ้าใครมีนะครับแบบเสียงมันพุ่งดีมากเลยเดี๋ยวพามาดูข้างในเนี่ยตัวนี้ที่เขาแกะตูดออก เห็นไหมจะเป็นประมาณนี้
เรื่องสันกำแพงกินแต่ลานา
เดี๋ยวให้ทีมงานเขาทำงานครับ
เคยหวานจากใจและน้องกูจะได้ละกอดอยู่บ้านนาน้องลืมและคือสัญญาต้องส่งข่าวมาเมืองสันสักคำน้องเคยละบอกฮักฝากใจ ที่เมืองเชียงใหม่อายยังโจ
ปราบเซียน 1 2 3 4 5 6 7 8 8 16 16 32 ดอก
จำ อายยังบอกเคยลืมคำ ไอยังจดจำ ที่ร้านข้าวแกง
32 ดอกครับตัวเบส
ลืมอายแล้วกันโปรดจงปิกมาเมืองสันกำแพง น้องอย่าได้กึดระแวงหนุ่มสันกำแพงนั่นยังเฝ้า รอ เฮ้ ปิ๊กมาอีกนั่งนะ รออยู่รออยู่ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้โอ้ชอบ เป็นส่วนกันนูน
ตอนนี้รถเริ่มติดแล้วครับผม
ดูสักกำ
เดี๋ยวสักพักก็น่าจะปิดถนนแล้วมั้ง
ตัว
เสียงจริงก็ต้องรอตอน นักดนตรีมาประมาณ 11-12 นาฬิกาครับ หรือเที่ยงนะครับ ถึงจะได้ฟังเสียงจริงครับ ตอนนี้ก็ น่าจะพากันลองระบบกันเฉยๆนะครับผมนะ
เชิญพี่น้องรถใหม่นะคะ รถแรกค่อยๆลงนะจ๊ะ
ล็อตสองมาครับล็อตสองล็อตนี้ใหญ่กว่าเดิมฮะ
รอบนี้จังหวัดสามชาติของเรา รำวงร่วมสมัยกิ่งแก้วโคราชจ้า
15 ปีที่ใจเฮา ห่างแดนดิน จงเอ็นดูหมู่ข้าน้อยที่คอยผ่านมา เอาคนไต ใหญ่กันไป ทุกถิ่นสถาน จงหากันเด้อ ได้ดำเฮานะ เฮ้ยเฮ้ย15 ปีไต่ดำเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮาพี่แสนเสียดายหมู่เจ้าเสิงลา เมืองเคยอยู่ปู่เคยนอนต้องจรชำลา ไปป่านา น้ำตาตายไหล15 ปีที่ใจเฮา ห่างแดนเมือง เคยหุ่งเฮืองปู่ข้าน้อยอยู่สุขสบาย
ยังไม่มีใครอัดเต็มที่หรอกครับช่วงนี้ครับ
ได้สร้างสา
ก็จะเปิดกันแบบเช็คดอกเช็คตู้นะครับ
บ้านเมือง บัดนี้ใจ
ว่าดังครบไหม
ได้ เสียดายเด้ไปไปเอา
เดี๋ยวเราไปดูทีมงานอื่นก่อนแล้วกันครับ
ขอเสียงสาวๆโคราชอายุ 18หน่อยจ้า
ไป อีกหลายเจ้าเลยครับผมนะฮะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเรื่องเสียงค่อยว่ากันครับผมนะครับ
ยังโสดยังสวยเหมือนเดิมนะ
อันนี้พามาดูระบบของแต่ละทีมงานเขาก่อนแล้วกันเนาะ เรื่องเสียงเดี๋ยวเจอกันอีกแน่นอนครับผม ไม่พลาดครับงานนี้สนุกแน่มันแน่ครับ
15 ปีไต่ดำเฮาเสียดายเด้